ドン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 ブラコアバタロードンブラコドンブラコドンブラコ。
นี่คือประกาศจาก PLAYKIE STUDIO อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา
ทางเราจะได้นำมาปรับปรุงใส่ผงชูรสกินกันให้ผมร่วงไปเลย
สวัสดีครับ พบกับ รายการเล่นกีผมโอ้ย หายไปตั้งนาน ยังไม่ได้ลงอ่ะนี่เลยที่จริงจะมีคลิปสัมภาษณ์คือถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนของมันออกมาตัวหุ่นไดจูจินงาน Hasbro ใครที่รอกันอยู่ก็นะครับหายไปตั้งเกือบ2 เดือนนะครับมากลับมาแล้วนะครับกลับมากับเจ้าตัวนี้เลย SH Figuarts Don Momotaro จากขบวนการอวตารเซนไตดอนบราเธอร์ มาแล้วฮะแหมตอนนี้ก็นี่นะฮะโลโก้บันไดนัมโก้นะฮะก็จะเห็นกันเกลื่อนไปหมด อ่ะ ว่าแล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ มาโอ้โหเปิดมาก็เป็นถาดใสๆนะครับให้มือมาทั้งหมดเนี่ยมือเปลี่ยนนะไม่ใช่มือไม่นับมือกำมือกำมือเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย5คู่ด้วยกันนะครับถ้านับมือกำเข้าไปก็จะเป็น6คู่โอ้โหอาวุธครบครันเลยนะเซนไตนะมีทั้งดาบมีทั้งปืนปืนนี่เป็นปืนแปลงร่างนะฮะเฟี้ยวจริงก่อนที่จะไปดูเจ้าเนี่ยคือกล่องมันไม่ได้มีแค่นั้นพอเปิดอ้ามาปุ๊บนี่ไอ้ตรงที่พับๆอยู่เห็นไหมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ artwork สวยๆอย่างนี้นี่ไม่ได้เป็นแบบไอ้นี่ด้วยนะไม่ได้เป็นแบบไอ้ตัวคนแสดงอะชุดสูท actor อะมาถ่ายแต่เป็นของเล่นแหละ <laughs> นี่ที่สำคัญนี่ นี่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 มี อยู่นี่ของแถมให้เราเนี่ยไปตัดตรงนี้ปึ๊ดออกมาปั๊บแล้วก็ไปเล็มๆเอา ถ้าตัดพลาดก็ชิบหายอะ <laughs> แต่ไม่ตัดดีกว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ตัดด้านหลังนี่ก็โหนี่ถ้าคุณเห็นนะ ทั้งสองด้านนะครับเนี่ยข้างในฝั่งนู้น เฮ้ยมันมีเป็นแบบคู่มือมีแบบคู่มือบอกด้วย ไม่รู้จะประหยัดไปถึงไหนนะฮะจริงๆทำมาเป็นแผ่นก็ได้เห็นไหมมันต้องปาดสองข้างเลยว่ะแต่เดี๋ยวว่ากันแล้วกันได้เล่นเต็มๆก่อนเดี๋ยวจะลองปาดดู อ่ะก็มีประมาณนี้ครับของเล่นใหม่ๆไม่ได้ทำรีวิวตั้งนานมาเจอแบบนี้ก็อึ้งๆนิดนึงอ่ะกล่องนี้ก็ประมาณนี้เพราะว่าเราอินเสิร์ตกล่องให้ดูแล้วเต็มๆและแล้วเราก็มาเล่นนี่กันดีกว่านะครับ แทแดนแทแดนแทแดนไหลไปหมดเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่าก่อนอื่นเลยก็หลุด <laughs> เฮ้ยแต่ก็ใส่ได้นะใส่ได้ปกตินี่เป็นไงเฮ้ยมันตัวมันแน่นมากเลยนะไม่รู้แน่นเพราะว่าเรายังไม่ถอดอันนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ถอดไปก่อน เฮ้ยโอเคนะ เนี่ยอันนี้เป็นรอยแบบเป็น texture แบบรอยยับตรงพุงเนี่ย ดูเขาเรียกว่าดูจากตัวแล้วก็สีสันที่ได้มานี่คือดีมากเลยนะ มาโอ้ข้างล่างยังมีอีกเลย <laughs> มาหลังจากที่ดึงชิ้นส่วนพลาสติกนี้ออกหมดแล้วก็เราก็จะมาดูตั้งแต่หัวนะฮะไปจะหลดปลายเท้ากันเลยนะครับเริ่มจากหัวก่อนนะฮะโอ้โหขยับได้แบบ360 องศานะครับก็ปกติของ SSF นะครับแล้วก็ผมจะเริ่มจากไหล่ก่อนนะไหล่ก็เฮ้ยก็โอเค พอเซนไตมันไม่เป็นเหมือนแบบสมัยก่อนอะผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ ผมชอบขาที่เป็นแบบอย่างนี้มากกว่าเห็นไหม เดี๋ยวเรื่องขาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าเรื่องแขนก่อนนี่หลุดอีกแล้วไอ้นี่นี่ชอบเด้งหลุดเหลือเกินแต่ก็ใส่ได้นะไม่ได้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความลำบากอะไรแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยพูดยากนะฮะเล่มาหมุนติ้วหมุนติ้วข้อบนนะครับปกติเลยไอ้นี่2 step นะศอกนะ2 step นะครับ ส่วนมือหมุน ตรงนี้ก็เป็น ball joint นะครับปกติ นะถ้าเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ง่ายๆดึงแบบสบายๆตามสไตล์ SSF อกนะครับหน้าอกนะครับเขาแบ่งเป็น2ชั้นนะชั้นบนนี่นะครับอกกับเอวนะครับแล้วก็ส่วนเอว ที่จะไม่หมุนอย่างนี้ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้มาต่อเลยส่วนขานะครับ เฮ้ยขานี่คือผมรู้สึกว่ามันดีนะไม่เคยจับเซนไตขาแบบอย่างนี้เลยอะเพราะว่าแต่ละตัวมันเป็นที่มันออกมาก่อนหน้านี้นะฮะมันเป็น body 1.0 ส่วนตัวล่าสุดที่เป็น body นี้ตัวแรกไม่ใช่ตัวล่าสุดตัวแรกที่เป็น body เนี่ยคือตัวที่แล้วจะเป็นไอตัวเซนไคเซอร์นะครับอ่ะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2นะครับที่จะออกเป็น 2.0 ไม่ใช่ที่จะออกมาแล้ว แต่ตรงช่วงไหล่เนี่ยมันน่ารำคาญเนี่ยพอยกสูงขึ้นเนี่ยมันได้แค่นี้จริงๆพอสูงกว่านี้มันจะดันตรงเนี้ย กระเด้งแล้วอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ารำคาญสำหรับผมนะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมมาเป็น <laughs> แม่หมุนตรงต้นขานี่คือรู้สึกดีอ่ะอย่างงี้ปุ๊บเตะไปข้างหน้าได้อย่างงี้ได้ ส่วนขาตรงนี้ยกขึ้นมาปั๊บ2 step ครับ1 2นี่เป็นไง สุดยอด แล้วก็ข้อเท้า นี่ คือดีปลายเท้านี่ ตีบอกล็อตตรงนี้นะนี่ตรงนี้4จุดล็อตแรก China ด้วย Made in China ดิจุดขยับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันกับของแถมกันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มาฮะเรามาดูนี่กันดีกว่านี่ของแถมที่เขาให้มานะฮะก็จะมีมือนะฮะแบบมือจับอาวุธนะครับมือแบที่แบบใช้ท่าประจำนะครับหรือว่านิ้วชี้ที่ใช้ท่าประจำเหมือนกันแล้วก็นี่แบบเกี่ยว มือเอาไว้แบบจับปืนนะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเอาง่ายๆว่ามืออ่ะจริงๆมันให้คุ้มมากเนี่ยมือแบบปล่อยมือก็มีให้มาคุ้มแล้วอ่ะก็จบๆในตัวได้เลยนะเพราะว่าพัดก็นี่ไงข้างกล่อง <laughs> เดี๋ยวเรามาดู detail ของปืนและดาบกันดีกว่านะครับนี่เริ่มจากเจ้านี่ก่อนดาบเฮ้ยคือเท่แท้รายละเอียดนี่คือแบบคมครบเลยครบแหละเนี่ยครบแหละนะแต่ด้านหลังเนี่ยดูโล่งๆนะดีดาบก็มีประมาณนี้ส่วนปืนนะฮะเนี่ย ผมเซ็งตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีแต่ตอนแบบยืดอ่ะมันไม่ได้เหมือนในการ์ตูนอ่ะที่แบบเขาหมุนกึดกึดหมุนตรงเนี้ยปึ๊ดปึ๊ดแล้วมันจะเด้งเด้งเด้งไม่ได้หมุนไม่ได้ fix มาเลยแต่ก็ดีที่ให้มาแล้วก็รายละเอียดนี่ถือว่าจัดจ้านนะครบอยู่นะครับก็มีประมาณนี้ของแถมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Don Momotaro นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับรู้สึกภูมิใจกับเซนไตจริงๆอยากให้มันมากันให้ครบไปสรุปกันดีกว่าไป มาครับมาสรุปกับเจ้าตัวนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ผมได้เล่นเจ้าตัวนี้นะครับคือผมรู้สึกว่าดีนะผมคิดถึงเซนไตมากๆเลยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาดูเซนไตเลยคล้ายๆกับอุลตร้าแมนอะที่ผมชอบเซตอะแต่คราวเนี้ยโดยความรู้สึกนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะมันทำให้เราได้รู้สึกว่าเซนไต มันน่าดูยิ่งขึ้นอะไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะขอให้ได้พูดสักหน่อยเถอะเอามาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรู้สึกโอเคเลยนะครับกับงานที่ได้นะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยมันสูงแหละเพราะว่าสมัยก่อนจริงๆเปิดตัวมามันก็จะอยู่ช่วงพันต้นๆหรือไม่ก็ไม่ถึงพันบ้างก็ประมาณ1,000อะไรเงี้ยแหละแต่ตัวนี้เปิดตัวมาก็ราคาอย่างที่บอกครับราคาจากตัวแทนก็จะอยู่ที่ราคา 1,855 บาทสำหรับไปซื้อหน้าร้านนะก็ดีสวยสวยงามจัดท่าได้แบบว่าโฉงฉ่างอลังการจริงๆนะครับขอเถอะบันไดทำมาให้ครบนะทำมาชี้ทำมาให้มันครบๆนะยืนตัวเดียวเนี่ยมันเหงาอ่ะโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะผมไม่ต้องบอกเลยว่าเก็บไหมเก็บนะครับ <laughs> ควรค่าแก่การเก็บจริงๆนะจ๊ะเจ้าตัวนี้ Don Momotaro โอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากหาซื้อตัวนี้นะผมไม่รู้ว่าอันนี้คือวันที่ผมถ่ายนะแต่ว่าตัวแทนหรือร้านทามาชิเนี่ยก็ ยังมีของอยู่ก็สามารถไปอุดหนุนเขาได้นะครับหรือว่าช่องทางทาง Shopee Lazada อะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับผมว่าน่าจะมีน่าจะแหละ <laughs> ข้อขาตรงนี้นะลืมบอกไปด้านหลังเนี่ยมันไม่สามารถหมุนไปได้อันนี้คือผมโอเคนะผมรู้สึกว่าพอมันหมุนได้เราก็ต้องมาระวังคือมันจัดท่าได้เยอะก็จริงอะแต่เราก็ต้องระวังอะระวังมันหักอันนี้ก็ระวังด้วยส่วนเรื่องสีที่ลงมานี่โอ้โหดีอาจจะมีเลอะบ้างตามสไตล์ทามาชินะครับนั่นแหละก็ไม่รู้ว่ามึงปล่อยหลุด QC มาได้ยังไงราคาแม่งโคตรแพงเลย <laughs> ซื้อ DX ดีกว่าปะเนี่ยโอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะจ๊ะนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับและลาแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ドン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 ブラキョアバタロードンブラキョドンブラキョドンブラキョドン桃太郎よっ日本一。